สวัสดีครับผมช่องแสบคูณสอง Family นะครับตอนนี้เราจะพาผู้ชมไปดู บรรยากาศของเดือนกุมภาพันธ์ครับที่ประเทศ Belgium ช่วงโควิดนะครับตามผมมาครับผมจะพาไปที่ นะครับ บรรยากาศช่วงนี้ก็ เช้าๆนะครับช่วงเช้าๆสิบเอ็ดโมงนะครับ สิบเอ็ดโมงครึ่งของที่ประเทศ Belgium นะครับ เราจะมานะครับช่วง ช่วงโควิดนะครับเราจะดูว่า ในโรงพยาบาลจะมีคนป่วยเยอะไหมครับตามมาครับผม ขอโทษนะครับอย่าขำผมนะครับช่วงนี้ดูรถส่วนตัวของผมนะครับ เอาละครับ ครับดูครับดูบรรยากาศนะครับช่วงนี้มันจะ เงียบๆเหงาๆนะครับเพราะช่วง โควิดนะครับ ช่วงเช้าแล้วมันอากาศมันเย็นๆครับช่วงนี้อากาศเย็นมากแล้วมีฝนตก ทุกวันนะครับ มาครับใกล้จะถึงแล้วนะครับ เรามาดูที่โรงพยาบาลนะครับว่า
โรงพยาบาล Ixelles นะคะ อยู่ที่เอ่อ อำเภอเมืองบรัสเซลส์นะคะ
เห็นนะครับนี่ป้ายโรงพยาบาลที่เราจะไปโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาล Ixelles อยู่ข้างหน้านี่แล้วนะครับไปนะครับข้างถนนนะครับ ตามมานะครับ เราจะมาดูบรรยากาศช่วงเดือนกุมภานะครับวันแห่งความรักของ ที่นี่นะครับช่วงแบบ เดือนแห่งความรักแต่ที่ Belgium จะเงียบเหงาหน่อยนะครับช่วงนี้ช่วง ล็อกดาวน์นะครับปิด นะครับใกล้เราถึงแล้วนะครับข้างหน้านี้ครับ ทุกคนต้องใส่แมสหมดนะครับเดินออกมาข้างนอก เข้าโรงพยาบาลก็เดิน มีแมสตลอดนะครับ นะครับ ข้างหน้านี่นะครับ นี่นะครับ เข้ามานะครับ ช่วงตรวจโควิดนะครับ คนจะมายื่นเข้าแถวนะครับ ช่วงรอ รอการตรวจครับ คนเยอะมากนะครับ นะครับ
ไปเข้าไปดู
นะครับ โรงพยาบาลนะครับ แล้วสุดปิดยัง นี่นะครับ นะครับคนเยอะมากครับ แล้วก็ซูมไป ซูมไปที่ป้ายเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ อยู่ใน ช่วงอยู่ในโรงพยาบาล Ixelles นะครับ และตอนนี้อากาศเริ่มฝนเริ่มมานะครับ ลงเม็ดแล้วนะครับ อากาศ Belgium นะครับ ช่วงเช้าไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แล้ว แล้วยังไงกดติดตามช่องแสบคูณสอง Family นะครับ นี่ bye bye นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ